วันนี้มีพระร่วงวัดดอยสุเทพมาให้ชมหนึ่งชุดนะครับ ที่ เงยหน้าแบบนี้เป็นเจดีย์จมนะครับแล้วที่คว่ำหน้าแบบนี้เป็นเจดีย์นูนนะครับ ตรงนี้เจ้าของเดิมจะ เอาไปขัดมาหน่อยครับ แต่ยังเห็นร่องรอยเจดีย์นูนอยู่นะครับนี่ครับ น่าจะ ตั้งใจจะขัดแล้วแบบว่า ให้เป็นวัดพระสิงห์หรือเปล่าครับราคาจะแรงกว่านิดนึงวัดพระสิงห์ เดี๋ยวมาดูกันทีละองค์ครับ นี่เป็นเจดีย์จมนะครับ มาพร้อมตลับสวยๆเลยนะครับ พร้อม ขึ้นคอหรือแขวนหน้ารถได้เลยนะครับนี่ครับ จำพิมพ์ให้แม่นๆครับ ผมเหมือนผมเห็นของเก๊ตัวใหม่ครับ เก๊งานใหม่แบบ เหมือนมากเลยครับ แต่ ช่วง ลงหน้าผากจะยุบ ช่วงแขนตรงช่วงหน้าอกก็จะยุบ แล้วก็ ช่วงขอบล่างเนี่ยครับ จะมีรอยถอดเยอะหน่อยครับ เก๊ตัวใหม่ก็ใกล้เคียงอยู่ครับ เช่าหาก็ระวังครับ ดูให้อย่างนี้นะครับ หน้าต้องพิมพ์นี้เท่านั้นนะครับ ดูตัวตรงตัวตัดดูรอยถอดนะครับ นะครับ ข้างแก้มก็มีเส้นขีดของเก๊ที่ผมเห็นตัวใหม่ก็มันก็มีเส้นขีดนะข้างแก้ม แต่จะไม่คมเหมือน <coughs> จะไม่คมเหมือนของแท้ครับนี่เลี่ยมแบบงานเลี่ยมเก่าเลยสวยๆเนาะ เป็นทองแดงนะครับ ผิวออกน้ำผึ้งน้ำผึ้งหน่อยครับ ข้างหน้าตัด เจ้าของเดิมตัด กรอบข้างหน้ามานะครับใครชอบแบบนี้ก็คลาสสิกดีครับ แขวนหน้ารถได้หรือเอาไป แขวนขึ้นคอได้ครับ ข้างล่างมีเจาะรูด้วย นี่ก็เป็นเจดีย์จมนะครับทองแดงเจดีย์จม นี่ ครับ แก้มสังเกตลองหน้าผากลึกๆแบบนี้นะครับ ตัวตัดนะครับ ดูตัวตัดให้ตรงยุคนะครับเผื่อเดินเจอในสนามตลาดอย่างเงี้ยครับ จะได้เช่าหาเก็บไว้ได้นะครับ ของเก๊รอยถอดตรงนี้จะแบบ ลึกเลยครับ นี่เป็นเจดีย์นูนครับนี่ เจดีย์นูนเจดีย์แตกนิยม เจดีย์นูน นี่น่าจะเป็นเนื้อ ทองเหลืองนะครับ เจดีย์นูนส่วนมากจะเป็นเนื้อทองเหลืองครับ เนี่ยเนื้อทองเหลือง เนื้อทองเหลืองเจดีย์นูน ใครสะสมก็ ใครที่ชอบสะสมก็ไม่ควรพลาดนะผิวรุ้งๆขึ้นรุ้งแบบนี้นะครับ นานจะเจอผิวสวยๆครับ บูชาทั้งทีก็นี่ครับ เก็บผิวสวยๆรุ้งๆแบบนี้นี่ นี่เป็นเจดีย์นูนเจดีย์แตงนะครับดูครับองค์นี้ผิวสวยมากครับ องค์นี้ผิวสวยมาก ดูครับดู ผิวขึ้นรุ้งนะ เจอไม่บ่อยครับพระร่วงคือผิวขึ้นรุ้งแบบนี้ องค์นี้ผิวขึ้นรุ้ง องค์นี้ก็ขึ้นรุ้งแต่ องค์นี้ น่าจะโดนหน่อยนะครับ แต่ได้ผิวสวยนะครับ อันนี้ได้ขอบหนาด้วยไง ขอบหนามากครับ อันนี้เป็น ทองเหลืองเจดีย์นูนนะครับดูครับเจ้าของเดิมมาไปตะไบมานะครับ เหมือนเก็บไม่ดีเหมือนจะโดนสีโดนอะไรนะครับเอาไว้ใช้พุทธคุณนะครับ เจดีย์นูนเนื้อทองเหลือง ถ้าองค์นี้นะถ้าไม่เลอะไม่เขอะนะครับสวยมากเลยครับ เจ้าของเดิมเก็บไม่ดี แถมตะไบ ออกหมดเลย เดี๋ยวเทียบดู องค์ขวาจะหนามากเลยครับองค์ที่หน้าโดนแต่ผิวรุ้งครับ จะหนามากๆ ได้ผิวรุ้งองค์นี้ได้ผิวรุ้งโอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับว่าจะมีพระ อะไรมาให้ชมอีกนะครับ